ทุกคนวันนี้เรามีเรื่องราวหลอนๆในคืนวันลอยกระทงมาเล่าให้ฟัง เรื่องราวมันเกิดขึ้นตรงนี้ค่ะ ในคืนวันลอยกระทง แก้วและที่บ้านก็ทำกระทงกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เตรียมตัวจะลอยกระทงในคืนนี้ แต่ปรากฏว่าน้องชายเกิดไม่สบายขึ้นมา ทีนี้ก็เหลือแก้วเฝ้าบ้านอยู่คนเดียว แก้วก็เลยคิดว่า เออ ไหนๆก็ทำกระทงไว้แล้ว ก็เอาไปลอยหน่อย แก้วก็เอากระทงของทุกคนในบ้านอะจุดธูปจุดเทียนใส่หมากพลูหย่อนตังอะไรเรียบร้อย แล้วก็เอากระทงทุกใบอะไปลอย ปรากฏว่าลอยไปได้ไม่ไกล เทียนก็ดับแล้วก็เกิดน้ำวนขึ้น ดูดกระทงทุกใบ ลงแล้วก็หายไปต่อหน้าแก้ว แก้วก็งงว่าปกติตรงเนี้ยไม่เคยมีน้ำวนมาก่อน แก้วก็เลยไปหากิ่งมงกิ่งไม้เขี่ยเขี่ยดู ก็รู้สึกได้เลยว่ามันไม่ใช่หิน ไม่ใช่กิ่งไม้แน่ๆ แก้วรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่นุ่มๆยุ่นๆ แก้วก็เริ่มรู้สึกไม่ดีแหละ ก็เลยรีบทิ้งไม้แล้วก็หันหลังวิ่งกลับขึ้นบ้าน แต่ระหว่างที่หันหลังกลับมานั้น ได้ยินเสียงผู้หญิง พูดแบบเสียงเย็นๆช้าๆว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ทีนี้แล้วทุกคนแก้วก็ซัดตีนแตกขึ้นบ้าน ปิดบ้านปิดประตูปิดทุกอย่าง พอตอนรุ่งเช้าก็มีคนลือกันให้แซดว่าพบสอบอเลยโค้งน้ำบ้านแก้วมา ไม่ไกล แก้วก็นึกขึ้นได้เลยว่า ใช่แน่ๆที่เจอเมื่อคืนอ่ะต้องเป็นสอบออันนี้แน่ๆทีนี้แก้วก็เล่าเรื่องเนี้ยให้พ่อฟังแล้วก็แบบร้องไห้ฟูมฟายแบบเหมือนคนไม่มีสติทีเนี้ยพ่อก็ไม่อยากให้ลูกกลัว คิดนั่นแหละว่าแก้วอ่ะมันคงเจอจริง ๆ ก็ปลอบแก้วไปว่าเออคงไม่ใช่หรอกแก้วไปล้างหน้าล้างตาเดี๋ยวมากินข้าวกัน เรื่องราวของปีนี้ก็ผ่านไปทุกคน แต่ยังไม่จบเพียงเท่านั้นค่ะ ปีถัดมามันก็เกิดเรื่องแปลกๆขึ้นกับไอ้แก้วอีกแล้ว ในวันนั้นทุกคนที่บ้านก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาและทีนี้น้องก็ไม่ได้ป่วยและไม่มีใครเข้าโรงพยาบาล แก้วก็กำลังเข้าห้องน้ำอยู่พอดีวันนั้นปวดท้องเข้าห้องน้ำท้องเสียหลายรอบแล้ว ทีนี้ก็ได้ยินเสียงมาจากข้างล่าง เสียงมาจากใต้ถุนบ้านเป็นเสียงพ่อแม่แล้วก็น้องตะโกนขึ้นมาหาแก้ว แก้วก็บอกโอ๊ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวไปช่วยทำปวดท้องเข้าห้องน้ำก็วิ่งเข้าห้องน้ำไม่ได้สนใจคนข้างล่าง พอแก้วออกมาจากห้องน้ำก็ชะโงกหน้าไปดู ตรงระเบียงก็เห็นว่าเออกระทงทำเสร็จแล้ว เมื่อกี้คงเรียกให้มาช่วยทำกระทงแน่ๆเลย แก้วก็ไม่สนใจก็กลับขึ้นมากินข้าวอะไรเรียบร้อยดูทีวงทีวีไป แล้วทีนี้ก็ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก็เออคงกลับมาแล้วคงทำอะไรกันอยู่ข้างล่างละมั้ง ทีนี้แก้วก็ตะโกนไปว่า เออ ไปลอยกระทงกันหรือยังล่ะมืดแล้วเนี่ย แก้วรอตั้งนานแล้วเนี่ยไปไหนกันมาเนี่ย ทีนี้แก้วกลับที่บ้านก็ลงไปลอยกระทงกันที่ท่าน้ำ ก็ลอยกันไปสี่อันจุดธูปจุดเทียนอะไรเรียบร้อย หย่อนตังอะไรอย่างนี้สักแป๊บเดียว กระทง เหมือนเดิมเลยทุกคน กระทงมันก็จมหายลงไปกับน้ำเกิดน้ำวนขึ้น แก้วมันก็เดินถอยหลังแบบดูท่าไม่ดีแล้วบอกว่าเฮ้ย เหมือนปีที่แล้วเลยพ่อ เหมือนปีที่แล้วเลยแม่ แต่ว่าไม่มีใครหันมาหาแก้วเลย ทีนี้แก้วมันก็รู้สึกผิดปกติแล้ว ก็เลยรีบหันหลังวิ่งขึ้นบ้าน แต่ภาพตรงหน้าแก้วอ่ะมันทำให้แก้วช็อกยิ่งกว่า คือทุกคนอ่ะยืนรอแก้วอยู่ตรงตีนบันไดแล้วก็ถามว่าแก้วเอ็งไปไหนมาแล้วกระทงหายไปไหนหมดเนี่ยก็เมื่อเย็นที่พวกข้าตะโกนเรียกอ่ะย่าไม่สบายรีบเอาย่าไปส่งโรงพยาบาลแล้วข้าก็โทรกลับมาหาเอ็งตั้งหลายสายแล้วเอ็งก็ไม่รับทีเนี้ยแก้วมันก็เป็นลมสลบไปข้ามวันเลยทุกคนแก้วก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้กับพ่อแม่แล้วก็ให้น้องฟังทุกคนอ่ะก็เอาไอ้แก้วอ่ะไปรดน้ำมนต์ที่วัดเอาไปสวดเป็นสวดตายคือตามความเชื่อเลยเอาไปทำพิธีกรรมคือสะเดาะเคราะห์ทุกอย่างเพราะว่าแก้วมันไม่ได้เจอครั้งเดียวมันเจอติดติดกันมาสองปีซึ่งมันไม่ปกติแล้วทีเนี้ยทุกคนที่บ้านก็เป็นห่วงก็คอยแบบว่าคอยดูไอ้แก้ว หลังจากนั้น ปีถัดมาในคืนวันลอยกระทงทีนี้ แก้วมันไม่กล้าลงไปลอยกระทงอีกเลยทุกคนในใครเคยเจอประสบการณ์การลอยกระทงแบบหลอนๆคอมเมนต์มาเล่าให้เราฟังหน่อยนะคะและถ้าใครชอบคลิปนี้หรืออยากให้เพื่อนคุณมาฟังเรื่องราวหลอนๆของไอ้แก้วก็แชร์กันไปได้เลยนะคะทุกคนสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย ไปลอยกระทงกับใครกันนะทุกคนระวังนะจะเจอแบบไอ้แก้ว